สวัสดีค่ะ จะบอกว่าคลิปนี้ที่ฝรั่งเศสอากาศหนาวแล้วนะคะ เราก็เลยนึกอยากจะกินซุปเฝอร้อนๆนะคะ วันนี้เราจะพามาทำเฝอลาวกันจ้า ก่อนอื่นนะคะเราก็มาทำการย่างนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ขิงกระเทียมแล้วก็เมล็ดผักชีแห้งนะคะ ถ้าใครมีเอ่อรากผักชีก็ใช้รากผักชีก็จะหอมกว่านะนะคะ เราก็จะมาบดนะคะ เมล็ดผักชีให้เขาแตกนะคะ เขาจะได้มีกลิ่นหอมออกมาเนาะ แล้วเราก็มาตั้งหม้อนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ ใส่ซี่โครงหมูลงไปนะคะ ใครจะใช้เป็นซี่โครงไก่ หรือว่ากระดูกเนื้อวัวก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะจ๊ะ ใส่เครื่องเทศที่เราย่างไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปต้มนะคะ ในน้ำซุปของเรานะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมออกมานะคะ แล้วเราก็จะใส่ตัวลูกชิ้นนะคะลงไปนะคะ วันนี้เป็นลูกชิ้นที่เราทำเองนะ อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันนะจ๊ะนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ ใครจะใส่ทีหลังก็ได้นะลูกชิ้น แต่เราใส่ลงไปพร้อมกับการต้มซุปเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาช้อนฟองออกนะคะ เวลาที่เขาเดือดขึ้นมานี่นะคะ ฟองเขาจะแตกตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ช้อนออกนะคะ จนกว่าน้ำนะคะ จะมีความใสขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ต้มเขาไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็มาปรุงรสด้วยเกลือนะคะ สองช้อนชา น้ำตาลทรายนะคะ สองช้อนชา ผงชูรสอีกประมาณเอ่อ หนึ่งถึงครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ประมาณ หกช้อนชานะคะ จะบอกว่าอันนี้มันเป็นเครื่องปรุงรสของเอ่อเฝอลาวเลยนะคะ คือเขาจะไม่ใส่ซอสนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ใส่เอ่อเครื่องเทศหอมที่เป็นพวกป่วยกั๊กหรือว่าเอ่อเครื่องเทศที่เขาเอามาใส่เอ่อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเหมือนบ้านเรานะคะ คือเขาจะปรุงรสค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ กับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะคะ แล้วเราก็ต้มซุปไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะนะคะ ระหว่างรอน้ำซุปของเรานะคะ เราก็จะมาทำการนะคะ สไลด์เนื้อนะคะ ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นเนื้อวัวสดนะคะ จะบอกว่าเฝอลาวนะคะ ถ้าจะทานให้อร่อยนะคะ เขาก็จะนิยมทานกันกับเนื้อวัวแบบนี้แหละค่ะ เป็นเนื้อวัวสดนะคะ เพราะว่าเอ่อเวลาที่เราเอ่อนำเนื้อไปใส่น้ำซุปเนี่ย เราจะราดน้ำซุปลงไปเลยนะคะ เนื้อเขาก็จะมีความสุกครึ่งไม่สุกครึ่งนะคะ รสชาติมันก็จะอร่อยกว่ากันนะ และนี่นะคะเราก็จะมาเตรียมเครื่องเคียงนะคะ ที่เราจะนำไว้ทานกับเฝอนะคะ ก็จะมีกะปินะคะ พริกสดย่างนะคะ แล้วก็มะเขือเทศมะนาวนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีหรือว่า จะเป็นขึ้นช่ายก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ และน้ำซุปของเรานะคะ ก็เริ่มที่จะได้ที่แล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ เวลาเราต้มมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีความใสนะคะ เพราะว่าเราได้ช้อนฟองออกไปแล้วนะคะ ระหว่างต้มอย่าปิดฝานะคะ ถ้าเราปิดฝาเนี่ยน้ำเขาจะขุ่นนะคะ ให้เปิดฝาแล้วก็ต้มไฟเอ่ออ่อนๆค่อนไปถึงไฟกลางนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะเรามาเตรียมตัวจัดชามก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะคะ ใช้เส้นเล็กนะคะ แล้วก็โรยด้วยผักนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นมะเขือเทศแบบนี้นะคะ เฝอลาวนะคะ เขาจะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะ แล้วเราก็จะมาวางเนื้อที่เราสไลด์ไว้แบบนี้นะคะ ให้เขากระจายตัวกันดีแบบนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นเราจะราดน้ำซุปนะคะ ให้มันทั่วๆตัวเนื้อของเรานะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมเจียวนะคะ ที่เราเจียวไว้ใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ตักลูกชิ้นนะคะ ที่เราใส่ลงไปในน้ำซุปเมื่อกี้นะคะ ลงไปนะคะ จะบอกว่าลูกชิ้นของเราก็หน้าตาไม่ได้สวยงามนะคะ แต่ว่ารสชาตินะคะ ก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ คือ confirm เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาราดตัวน้ำซุปของเราลงไปนะคะ สังเกตนะคะตัวน้ำซุปของเรานะคะ เขาจะมีความใสนะคะ เป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ เราราดลงไปให้พอท่วมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะปรุงรสเขาด้วยพริกผัดนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกผัดที่เราทำใหม่ๆเลยนะ มันก็จะหอมมากๆเลยนะคะ แล้วเฝอขาดไม่ได้นะคะ ก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ ถ้าใครที่อยากจะปรุงรสเพิ่มก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา น้ำตาลทรายนะคะ หรือว่าน้ำส้มสายชูนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วเฝอเราก็จะมาทานกับกะปินะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ ที่เรานำไปย่างนะคะ และคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปกินเฝอกันจ้า